โรงเรียนร้าง โรงเรียนร้างที่ปลูกสร้างอยู่บนพื้นที่วัดอายุกว่า ยี่สิบ ปีแห่งนี้ เป็นอีกสถานที่หลอนแห่งหนึ่งในจังหวัดนครปฐม ที่พวกชอบลองดีไม่พลาดที่จะไปสัมผัสบรรยากาศกัน ส่วนประวัติและเรื่องราวของสถานที่แห่งนี้จะเป็นยังไง มาฟังกัน เดิมที่มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่มีทุนทรัพย์ แล้วอยากสร้างโรงเรียนซึ่งแต่เดิมนั้นมีอยู่แล้ว แต่อยากขยายโดยมาใช้พื้นที่ของวัด ซึ่งแรกๆก็มีผู้ไม่เห็นด้วยเยอะ แต่ท้ายสุดก็ขัดขวางไม่ได้ ที่มันน่ากลัว ก็เพราะโรงเรียนดันไปสร้างอยู่ตรงป่าช้าเก่าของวัดนี่สิ และตัวอาคารเรียนยังได้สร้างคร่อมบนเชิงตะกอนเผาผีเดิมอีกด้วย ช่วงที่ก่อสร้างโรงเรียนได้ข่าวว่ามีอุปสรรคมากมาย จนมีคนงานก่อสร้างประสบอุบัติเหตุถึงขั้นเสียชีวิตไปบ้างก็มี แต่ท้ายสุดทางเจ้าของโรงเรียนก็สร้างจนสำเร็จ เมื่อโรงเรียนเปิดสอนก็เริ่มมีเรื่องราวแปลกๆ คือเด็กนักเรียนรวมถึงครูมักเจอเรื่องราวอาถรรพ์แปลกๆ แต่ที่ค่อนข้างสยองขวัญก็คือ เคยมีเหตุการณ์หนึ่งขณะที่ครูสอนเด็กอยู่ในห้องเรียน แต่กลับมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญ ซึ่งเป็นใครไม่ทราบเข้ามานั่งเรียนอยู่ด้วย เรียกได้ว่าหลอนไปทั้งเด็กและครูเลย ส่วนเรื่องราวที่ถือว่าเป็นตำนานของสถานที่แห่งนี้คือ เรื่องของหนูนิดเด็กนักเรียนกับลุงทิ้งผู้เป็นภารโรง ซึ่งทั้งคู่ถือว่าเป็นวิญญาณที่เคยมีตัวตนจริง แล้วเคยอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้ด้วย โดยหนูนิดนั้นมีโรคประจำตัวและได้เสียชีวิตที่โรงเรียน ส่วนลุงทิ้งนั้นแกเป็นภารโรงที่จิตผูกพันกับโรงเรียน เคยกินนอนอยู่ที่นี่พอแกตายไปดวงจิตก็เลยไม่ไปไหน จากประวัติของลุงทิ้งคือสมัยที่แกมีชีวิตก็จัดเป็นพวกมีอาคมและเลี้ยงผี ซึ่งพอลุงแกเสียชีวิตไป เหล่าผีที่แกเลี้ยงก็เลยถูกปล่อยออกมาเพ่นพ่านในโรงเรียนแห่งนี้ด้วย ท้ายสุดจะด้วยเหตุผลใดๆก็ไม่ทราบแน่ชัดเหมือนกัน โรงเรียนนี้จึงปิดตัวลงเป็นเวลานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว แต่ชาวบ้านแถวนั้นมักพูดตรงกันว่าวิญญาณลุงทิ้งแกยังอยู่ที่นั่น ถ้าวันไหนตรงกับวันพระ จะเห็นแกเดินอยู่บนอาคารร้างแห่งนั้น นอกจากเรื่องวิญญาณของหนูนิดกับลุงทิ้งแล้ว ยังมีเรื่องเล่าสยองที่เกิดภายในนี้อีกเรื่อง ก็คือช่วงที่โรงเรียนร้างได้เกิดมีคนไปผูกคอตายที่ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ซึ่งอยู่ตรงข้างอาคารเรียนด้วย จากนั้นมาชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมาก็ต่างเคยเจอวิญญาณผู้ตายอยู่บ่อยๆ ไม่ว่าจะมายืนอยู่ใต้ต้นไม้หรือกระทั่งนั่งอยู่ในห้อง จนสุดท้ายพระที่วัดแห่งนี้ท่านเห็นว่าเริ่มจะไม่ค่อยดี จึงได้สั่งตัดต้นไม้ต้นนั้นทิ้งไป รวมถึงสวดส่งวิญญาณให้ดวงวิญญาณผู้ที่มาผูกคอตาย ไปสู่ภพภูมิที่ดีด้วย เรื่องราวการพบเห็นวิญญาณก็เลยเงียบๆลงไป ทั้งหมดคือเรื่องราวสยองขวัญที่ไม่ใช่แค่ตำนานเดียว หากแต่ว่ามีหลายเรื่องราวอยู่ในสถานที่เดียว และเท่าที่ฟังมามันน่ากลัวจริงๆ